งานเครือข่ายของคนตัวเล็กๆเนี่ยถ้าเราใจสื่อเป็นเครื่องมือเหมือนที่เราทำมาแล้วหลายปีนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้บุคคลได้รักถิ่นมากขึ้น บทเพลงบทนี้ก็นักร้องในชุมชน ดาราตัวละครนี่ก็ในชุมชนทั้งนั้นโดยมีวัตถุดิบที่เป็นเนื้องานอยู่แล้วที่เราทำงาน โดยประสบการณ์การทำงานของเราที่เราเชื่อเรื่องการเรียนรู้ เราจึงใช้คำว่าศูนย์การเรียนรู้เป็นหลักเพราะว่าคนบ้านนอกแบบเราเนี่ยเรียนหนังสือไม่มาก สิ่งที่จะทำให้เขาเชื่อมั่นในชุดประสบการณ์ความรู้ได้คือการเรียนรู้จากการปฏิบัติการจริงนั่นเอง ทำไปเรียนรู้ไป ทำแล้วก็คุยกันคุยแล้วก็กลับไปทำ มันเป็นชีวิตที่วนเวียนอยู่แบบนี้แต่มันกลายเป็นชุดความรู้ที่มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆเมื่อสี่ปีที่ผ่านมาเรายกระดับศูนย์การเรียนรู้ของเราเป็นมหาวิทยาลัยบ้านนอกเพื่อการเรียนรู้ของสังคม คือเมื่อสี่ปีที่แล้วมันมีสถานการณ์ประเทศไทยเรื่องหนึ่งที่ คนในแวดวงมหาวิทยาลัยเอามหาวิทยาลัยออกนอกระบบเราบอกเราไม่เห็นด้วย เพราะตอนที่เราทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยพบว่าเด็กที่นี่เนี่ย ใช้เงินเรียนในมหาวิทยาลัยปีแสนต้นๆถ้าเขาเรียนสี่ปีเนี่ยใช้เงินสักห้าแสนบวกลบ จบมาแล้วเนี่ยสิบปีพ่อแม่ยังใช้หนี้ไม่หลุดเลย ถ้าเราปล่อยสถานการณ์เป็นแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเนี่ยภายในสิบปีข้างหน้า เด็กบ้านนอกจะเข้าถึงระบบการศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยยากขึ้น สังคมชนบทจะอ่อนแอลงไปอีก เราจึงต้องการบอกคนที่อยู่ในรั้วมหาลัยว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องคิดเรื่องนี้ให้มาก จะทำให้เด็กที่อยู่ในสังคมชนบทเรียนได้อย่างเท่าเทียมแบบเด็กในเมืองยังไง ที่สำคัญที่สุดจะให้เขาเรียนโดยไม่ต้องเสียเงินได้ยังไง เรื่องที่สองที่เราตั้งมหาวิทยาลัยบ้านนอกเนี่ยเราต้องการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คนทั้งประเทศเชื่อว่า ชุดประสบการณ์ความรู้มันอยู่ที่บ้านท่านอยู่แล้ว มันอยู่ที่รั้วรอบขอบสวน มันอยู่ที่วิถีวัฒนธรรมภูมิปัญญาในพื้นถิ่นของคนนั้นๆใส่ความเชื่อมั่นลงไปเหมือนที่เราเชื่อว่าชุดประสบการณ์ที่เราทำมายี่สิบกว่าปีเนี่ยมันเป็นชุดประสบการณ์ความรู้ที่มันจับต้องได้และปฏิบัติได้จริงแล้วได้ผล เราอยากให้ทุกๆพื้นที่เนี่ยเชื่อมั่นแบบเรา จึงใช้คำว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอกเราไม่สงวนลิขสิทธิ์เลยท่านจะไปตั้งมหาวิทยาลัยบ้านนอกที่ที่ที่บ้านท่านก็ได้ เรื่องที่สาม เวลาที่เราทำงานรวมกับคนในร่วมมหาวิทยาลัยเองเนี่ยเราเวลาที่เราออกโจทย์เราขอออกโจทย์เองเช่น การทำวิทยานิพนธ์เนี่ยเราบอกเราอยากออกโจทย์เรื่องนี้ ไม่ใช่เป็นวิทยานิพนธ์ที่เด็กอยากทำหรืออาจารย์อยากทำเป็นเรื่องที่เราอยากได้ นั่นวิทยานิพนธ์ที่ดีมากกว่าสิบเล่มเนี่ยเป็นเรื่องที่เราอยากได้ทั้งนั้น มันสามารถนำมาปรับใช้ได้อย่างเป็นจริง เรามีน้องๆในมหาวิทยาลัยมาอยู่กับเรา เอาสามหน่วยกิตไปแล้วสามรุ่นจากธรรมศาสตร์ มีการเรียนรู้เรื่องแผนพัฒนาชาติฉบับที่สิบเอ็ด กับสศิลป์ไปแล้วเมื่อสักสองสามเดือนที่ผ่านมา เราต้องการสร้างความเชื่อมั่นว่าถ้าอยู่นอกรั้วกับคนในรั้วเนี่ยจะจัดความสัมพันธ์กันยังมีพลังได้ยังไงโดยมองเป้าหมายใหญ่ว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างนั่นเองเพราะฉะนั้นการใช้คำว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอก เพื่อการเรียนรู้ของสังคมที่นี่จึงต้องการส่งผลให้ผู้คนทั้งประเทศเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อ วลีที่สองผู้เรื่องผักพื้นบ้านปลอดสารเคมี ชีวิตเกษตรกรเนี่ยถ้าไม่สามารถเป็นเกษตรกรที่พึ่งพาตัวเองได้ยังใช้สารเคมีอยู่ไปไม่รอด จบเฮเนี่ย เราทำแบบนี้มาแล้วเจ็ดปี ล้มลุกคลุกคลานมาถึงห้าถึงหกปีเดือน มีเพียงแค่สองปีที่ผ่านมาเท่านั้นที่ผลผลิตจากเกษตรอินทรีย์ทำเท่าไรก็ไม่พอขาย เหลือกินอาหารที่บ้านจำรุงหนึ่งมือท่านก็จะเห็นออกเองอะ โอ้โหผักมันมีเพียบเลย แต่ไม่ได้มีมากกว่าบ้านท่านนะครับ ไม่ได้มีมากกว่า ถ้าเราสามารถใช้สิ่งเหล่านี้มาเป็นทุนทางสังคมได้เนี่ย มันจะทำให้เกิดการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้วันนี้เรามีโต๊ะผักในชุมชนในทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์หลังจากที่เราไปกระตุ้นกระบวนการผลิตแล้ว ซื้อสี่บาทขายห้าบาทก็ทำโต๊ะผักได้ ทำตลาดเล็กๆที่นี่แล้วเราเชื่อว่าถ้าทำแบบนี้ได้ทุกๆชุมชนทั่วประเทศเนี่ย จะทำให้อัตราส่วนการใช้สารเคมีลดลง เพราะการใช้เคมีมากเท่าไรก็แล้วแต่ไอ้ตัวทรัพยากรสี่ตัวเนี่ยมันจะล่มสลายไอ้คนดินน้ำป่าที่ว่า วลีที่สามผู้เรื่องงานประเพณีแล้วเชื่อเรื่องวิถีวัฒนธรรมประเพณีแบบของเราแม้ว่าคนข้างนอกอาจจะมองว่าเรางมงายไปบ้างก็ไม่แปลก เป็นเรื่องของมุมมองของคนข้างนอกแต่เรารู้ว่าเราใช้วัฒนธรรมประเพณีเป็นเครื่องมือเพื่อจัดการเรื่องอะไร การรวมคนโดยไม่ต้องลงทุนก็ใช้วิถีวัฒนธรรมประเพณีก็ได้ การแห่นางแมวสามคืนทำให้เรา ได้รู้จักบ้านหลังนั้นซึ่งทั้งปีไม่เคยไปเลยก็ได้ การทำบุญในเทศกาลออกพรรษาตักบาตรเทโวตอนสิบโมงครึ่งตอนเช้าไปตัดยางก่อนตอนสายขอยไปใส่บาตรก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งเงินโดยไม่ต้องแปลก อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นที่เราทำแบบนี้มามันมีตัววิถีวัฒนธรรมประเพณีแบบนี้เนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้ว เรามีกิจกรรมบนความหลากหลาย ใช้คำว่าเครือข่ายองค์กรชุมชนบ้านจำรุงเนี่ยร้อยขบวนนะว่า สองปีที่ผ่านมาเราใช้คำว่าสภาองค์กรชุมชนตำบล ในการรอยขบวนเหล่านี้แต่ว่ายังใช้บุคลิกเครือข่ายอยู่ เพราะว่ามันไม่ค่อยแข็งตัวแบบที่เป็นเหมือนว่ามีกฎหมายแล้วเราก็ อาจจะมีความรู้สึกว่ามันเข้มเข้มแข็งเกินไปหน่อย กลัวว่าคนอื่นเขาจะกลัวเรา ใช้คำว่าเครือข่ายเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆไปได้แบบเนิบๆสี่สิบสี่กลุ่มงานที่อยู่ในตำบลนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราโยงกันไว้ โดยเวทีประจำเดือนทุกวันที่สิบห้าบ่ายโมงตรงเนี่ย เราไปชุมที่นี่เป็นประจำสม่ำเสมอคุยสองชั่วโมงเลย เดี๋ยวค่อยลงในรายละเอียดนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยเราได้รับรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข วันนี้เขาฝ่าพระเทพเนี่ยพระเทพตรัสว่า อยากเห็นสังคมในชุมชนท้องถิ่นเนี่ยมีความเข้มแข็งด้วยตัวของตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ อันนี้เป็นเรื่องที่เราทำอยู่แล้ว แล้วเราก็ใช้สิ่งเหล่านี้ทำต่อไปแต่เราต้องการบอกกับสังคมว่า ถ้าจะทำคล้ายๆเราก็บริการพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นเรื่อยๆตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปน้อมใส่เกล้าใส่กระหม่อมเนี่ยมันจะจะทำให้เกิดความสมดุลแห่งชีวิตได้จริงเหมือนที่เราทำ ทำให้เรามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปีห้าสิบที่เราเก็บตัวเลขมันจนปัจจุบันเนี่ยมีผู้คนแวะมาหาเราสักสองแสนคน มีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราวงานพัฒนาแบบที่เราทำงาน มีโอกาสได้บอกกับผู้บริหารประเทศว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงเอางานจากข้างล่างขึ้นไปไปข้างบนเพื่อกำหนดนโยบาย เราเรียกที่นี่ว่าโลกแห่งการเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัด น้องๆในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รุ่นที่แล้วนะครับให้คำจำกัดความไว้หลังจากที่เขาอยู่กับเราสักสี่เดือนครึ่ง แต่เห็นเราทำงานทำแบบนั้นทำแบบนี้มีการเรียนรู้มีคนมาพักมีคนมาคุยเป็นประจำสม่ำเสมอกลายเป็นชุดความรู้ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาที่นี่ วันนี้ก็เอาความรู้มาให้เรา แต่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง ถ้าท่านไม่มาแม่ครัวเขาจัดอาหารไม่ถูก ก็ตำน้ำพริกเอ๊ะวันนี้จะใส่อะไรก่อนใส่อะไรหลัง แสดงว่ามันได้ถูกฝึกฝนไปโดยโดยสถานะของการเดินทาง ตัวกิจกรรมจึงเคลื่อน เคลื่อนอย่างเป็นระบบมากขึ้นเรื่อยๆเป็นโลกของการเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัดที่นี่ ในอนาคตมันจะกลายเป็นสังคมอุดมปัญญาว่าโดยการเรียนรู้นอกห้องเรียน เรามีวิสาหกิจยางพาราถึงบ้านท่านอาจจะไม่มีแต่ว่ามันตอบโจทย์เรื่องการรวมตัวของผู้คนตัวเล็กๆชีวิตเกษตรกรรายย่อยเนี่ยถูกเอาเปรียบเรื่องตาช่างมาตั้งชีวิต ก็เรียกว่าผีถึงป่าช้าเท่าไรก็ต้องขายเนี่ย เราสามารถไล่สิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิตเราได้โดยการรวมตัว ทุกวันนี้จะทาช่างยางพาราของเราต้องช่างโดยตาช่างของเราเท่านั้น แล้วก็ช่างคนเดียวใช้ระบบทรงตัวไปแล้ว แต่ว่าเราใช้เวลาในการต่อสู้ถึงหนึ่งปีด้วยกันจนพ่อค้ายอม แต่เราไม่ได้เอาเปรียบพ่อค้านะครับเราต้องการความเป็นธรรมเรื่องที่สองเนี่ยเราต้องการราคาที่เป็นธรรม สี่โมงเย็นวันนี้เขาจึงส่งราคาเราทราบล่วงหน้าว่าพรุ่งนี้จะซื้อยางพาราเราเท่าไหร่ เราไม่ได้ต้องการแพงแต่เราไม่ต้องการความบูบวาบเรื่องราคาคือลงตามใจพ่อค้า เรื่องที่สามเราต้องการให้เกษตรกรรายย่อยเป็นเจ้าของรวม ปกติเกษตรกรมักเป็นคนที่อยู่ฝั่งขายมากกว่าฝั่งซื้อ เราจึงทำให้ เขาเป็นคนซื้อด้วยคนขายด้วยด้วยเงินร้อยเดียวโดยการถือหุ้น มีเงินมากก็ขายหุ้นแค่สามสิบหุ้นขายเท่านั้น เพราะเราพบว่าในงานพัฒนาเนี่ยการเข้ามาถือหุ้นโดยไม่มีเหตุผลก็ทำให้กลุ่มเนี่ยล่มได้จึงคานอำนาจไว้ว่าไม่ให้เขาซื้อหุ้นมากเกินไป คนรวยมักฝันอ่อนเรื่องกำไรขาดทุน เราจำเป็นต้องตรึงสถานการณ์แบบนี้เอาไว้ให้ขบวนมันไปได้